สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ หรือเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นชุดเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง โรมาเนียแพ้กับยูเครนไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โปรตุเกสเสมอกับฮอลแลนด์ หนึ่งต่อหนึ่ง จอร์เจียเสมอกับเบลเยียม สองต่อสอง และสเปนก็เอาชนะโครเอเชียไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม เอ ที่หนึ่งก็เป็นจอร์เจียมีอยู่สี่คะแนน ที่สองเป็นเบลเยียมมีอยู่สองคะแนน ที่สามเป็นเนเธอร์แลนด์มีอยู่สองคะแนน และที่สี่เป็นโปรตุเกสก็มีอยู่หนึ่งคะแนน กลุ่ม บี ที่หนึ่งเป็นสเปนมีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นยูเครนมีอยู่หกคะแนน ที่สามโครเอเชีย และที่สี่โรมาเนียก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด คอนซาโดเล่ซัปโปโรแพ้กับเซเลโซโอซาก้าไป หนึ่งต่อสี่ คาชิวะเรโซเสมอกับอันบิเล็กนิกาตะ ศูนย์ต่อศูนย์ โชนันเบมาเล่แพ้กับซากันโทสุ ศูนย์ต่อหก ซันเฟรเช่โรชิมาแพ้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ศูนย์ต่อหนึ่ง เกียวโตแซงกาเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟซี สองต่อหนึ่ง เอฟซีโตเกียวเอาชนะนาโกย่าแกรมปัส สองต่อศูนย์ กัมบะโอซาก้าเอาชนะคาชิมะแอตเลอร์ สองต่อหนึ่ง และอุราวะเรดไดมอนด์ก็เสมอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่สามสิบเก้าคะแนน ที่สองเป็นนาโกย่าแกรมปัสมีอยู่สามสิบห้าคะแนน ที่สามเป็นวิสเซลโกเบมีอยู่สามสิบสามคะแนน และที่สี่เป็นเซเลโซโอซาก้าก็มีอยู่สามสิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นคาชิวะเรโซมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นโยโกฮาม่าเอฟซีมีอยู่สิบสามคะแนน และที่สิบแปดเป็นโชนันเบมาเล่ก็มีอยู่สิบสองคะแนนนะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้กันบ้างนะครับ เมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า ซูวอนซังซุงบลูวิงแพ้กับ เอฟ ซีโซนไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เชจูยูไนเต็ดเสมอกับแทจอนซิติเซน หนึ่งต่อหนึ่ง กวางจู เอฟ ซี เอาชนะชนบุฮุนไดมอเตอร์ สองต่อศูนย์ และอุนซันฮุนได เอฟ ซี ก็เอาชนะแทกู เอฟ ซี ไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนน ที่สองเป็น เอฟ ซี โซนมีอยู่สามสิบสองคะแนน ที่สามเป็นโปฮันสติลเลอร์มีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนน และที่สี่เป็นเชจูยูไนเต็ดก็มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นซูวอน เอฟ ซี มีอยู่สิบแปดคะแนน ที่สิบเอ็ดเป็นกังวอน เอฟ ซี มีอยู่สิบสองคะแนน และที่สิบสองเป็นซูวอนซังซุงบลูวิงก็มีอยู่เก้าคะแนนนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันบ้างนะครับ ศึกฟุตบอล CONCACAF Gold Cup ในวันนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่ง คู่แรกก็แข่งขันกันในเช้าวันนี้นะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สหรัฐอเมริกาจะพบกับจาเมกา และคู่ถัดมาก็แข่งขันกันในเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาตีสองครึ่ง ตรินิแดดจะพบกับเซนคิตและเนวิส เวลาตีห้าเฮติจะพบกับกาตาร์ และเวลาเจ็ดโมงเช้าของพรุ่งนี้เม็กซิโกจะพบกับฮอนดูรัสนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียกันบ้างนะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นชุดเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอิหร่านจะพบกับเยเมน และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้ ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง ไอ ดี Station โปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปในคืนนี้ซึ่งก็เป็นชุดเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอังกฤษจะพบกับอิสราเอล เช็กจะพบกับเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์จะพบกับอิตาลี และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านอร์เวย์จะพบฝรั่งเศส โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอวิสปาฟุกุโอกะจะพบวิสเซลโกเบ และโปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีอินชอนยูไนเต็ดจะพบโปฮันสติลเลอร์ และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซูวอน เอฟ ซี จะพบกังวอน เอฟ ซี นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ